สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสค่ะ เป็นเมนูที่หัดเฮ็ดเป็นเทื่อที่สองค่ะ เฮ็ดแต่คราวพู้นล่ะค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็มาค้างหม้อเลยค่ะ มื้อนี้ข้อยสิใช้เป็นเตาถ่านเนาะค่ะ ได้ฟีลบรรยากาศหอมๆเลยค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เครื่องที่ใส่ในหม้อไปก่อนหน้านี้กะสิมีหัวไชเท้า แล้วกะหอมใหญ่ค่ะ แล้วกะเป็นเครื่องสมุนไพรที่ได้มาสำเร็จรูปหั้นล่ะค่ะ ใส่คนอร์ไปสองก้อนนะคะ เครื่องปรุงมื้อนี้ที่ข้อยใส่กะสิมีซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วกะน้ำตาลค่ะ ที่ใส่เข้าไป แล้วกะเหยาะเกลือเข้าไปนิดนึงค่ะ ลืมใส่เกลือแต่ทีแรกเนาะค่ะ แล้วข้อยกะเอาเครื่องวัตถุดิบมาเตรียมค่ะ มื้อนี้ข้อยได้ผักคะน้ามาค่ะ งามๆอ่อนๆเลยค่ะ ข้อยกะสิใส่ลงไปนำก๋วยเตี๋ยวนำค่ะ มื้อนี้กะได้ กะสิใส่ถั่วงอกนำค่ะ กะเอาขึ้นฉ่ายมาหั่นเตรียมไว้ถ้าโรยหน้าตอนเฮาเฮ็ดแล้วพู้นแหละค่ะ พอแต่เตรียมผักแล้วแล้ว ข้อยกะเอาซี้นมาหั่นตอนบางๆเลยค่ะ เฮ็ดเป็นซี้นบางๆเนาะค่ะ บางเท่าที่สิบางได้ค่ะ ซี้นนี่หั้นข้อยสิบ่ได้เอาไปลวกก่อนเนาะค่ะ จั่งเอามาตกแต่งนำจาน ข้อยสิเอาตกแต่งใส่แต่บัดลวกเส้นแล้วเลยค่ะ จั่งเอาน้ำซุปโรยค่ะ มันจั่งเป็นแบบว่าเป็นการสะดุ้งซี้น มันจั่งบ่หยาบค่ะ เฮ็ดให้มันแบบฉ่ำๆแหน่จักหน่อยค่ะ เตรียมลูกชิ้นแล้วก็เตรียมผักเตรียมหญ้าไว้ถ้ากินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดเป็นน้ำใสเนาะค่ะ เพราะว่าข้อยบ่ได้ซื้อเลือดมาเก็บไว้ค่ะ ก็เลยเอาเป็นน้ำใสดีกว่ามื้อนี้ก็ได้ แล้วข้อยก็ไปเอาบักพริกมาโลดค่ะ เอามาเสียบไว้ถ้าไปจี่กินกับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จิ้มกะปินิดนึงค่ะ เป็นหยังที่แซ่บขนาดค่ะ เวลากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนี่หั้น ข้อยมักกินพริกจี่ แล้วก็จิ้มกับกะปิค่ะ กินกับมันแซ่บเด้ค่ะ มันเข้ากันขนาด จักเป็นจั่งใด เข้ากันคักแท้ แล้วข้อยก็เอาเครื่องทั้งเบิดเอาไปลวกค่ะ ก็สิมีผักคะน้า แล้วก็ถั่วงอกค่ะ เอาไปลวก แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ เอาไปลวกไว้ถ้าแต่งให้พ่อให้แม่ก่อนค่ะ ข้อยกับพ่อบ้านจั่งแต่งกินทีหลังเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วค่ะ กว่าสิเฮ็ดแนวกินแล้วก็ได้ มื้อนี้แบบว่าน้ำซุปข้อยนี่นัวๆค่ะ จักได้ความหวานมาแต่ไสค่ะ ทั้งที่ข้อยใส่น้ำตาลไปนิดเดียวค่ะ สงสัยสิได้ความหวานมาจากหัวไชเท้าแล้วก็หอมหัวใหญ่เนาะค่ะ นี่เป็นไดค่ะ ตักเสิร์ฟให้พ่อให้แม่เรียบร้อยค่ะ ให้หัวไชเท้า ให้ลูกชิ้น ให้เนื้อจุกๆเลยค่ะ เอาแบบฉ่ำๆเลย บ่ต้องลวกให้เนื้อสุกค่ะ มันสิบ่แซ่บเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใส เมนูนัวๆสูตรครัวจิรพรรณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครัวน้อยๆครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ ข้อยต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ที่ข้อยพากย์เสียงแล้วได้ยินเสียงฝนตกนำค่ะ ฝนตกตั้งแต่หัวแลงบ่ทันเซาอยู่ค่ะ นี่ฝนตกคู่มื้อเลยค่ะ ดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ